โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมแล้วก็อยู่กับผมLASADONZX นะครับผมก็อยู่กับเกม GTA san online เซิร์ฟ Morning City นะครับผมนะโอเคครับก็ วันนี้นะครับผมจะมารีวิว อะไรเขาเรียกว่าอะไร กองทัพทหารเลยนั่นแหละกองทัพทหารนะครับโอเคนะครับก็ว่ามีอะไรบ้างนะครับก็เพิ่งสร้างเมื่อคืนนี้เลยนะครับก็ ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเสร็จหรือยังไม่เสร็จก็ไม่รู้นะครับผม ก็เป็น เซิร์ฟ ของผมเองนะครับผม เซิร์ฟของผมเองที่สร้างกับ เพื่อนนะครับผมก็สร้างกับช่องนะครับสร้างกับช่อง 2KFF แล้วก็สร้างกับ น้องนะครับผมน้องดากอนนะครับผมนะโอเคนะครับก็ วันนี้จะมารีวิวนะครับผมนะโอเคนะครับก็ อันดับแรกนะครับก็ จะเป็น ล็อกเกอร์นะครับผมล็อกเกอร์ก็หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับผม ที่แรกก็อยู่ตรงนี้นะครับผมนะ ถ้าเกมมาอีกทีหายนะครับ หรือว่าตรงนี้นะครับผม โอเคไม่ใช่นะครับ โอเคนะครับก็ จะมีนะครับรถบัสนะครับผม รถบัสมาแล้วนะครับก็ NRG นะครับผมนะโอเค แล้วก็ รถอะไรเนี่ยรถหน่วยงานนะครับแล้วก็จะเป็น รถทหารนะครับรถหุ้มเกราะนั่นเองนะครับผม แล้วก็จะมี รถอะไรรถเที่ยวใช่ไหม นั่นแหละครับเนี่ยครับก็จะเป็นรถทหารเลยนะครับ ตามปกคลิปเลยนะครับผมโอเคก็นะครับตรงนี้ก็จะเป็นรถบิ๊กฟุตนะครับผมก็มีระบบไมค์ด้วยนะครับผมก็พูดผิดแล้วเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับผมของทหารนะครับแล้วก็จะมีรถถังด้วยนะครับผมนะ นี่ครับรถถังนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูเลยนะครับ ใครที่อยากจะเป็นทหารนะครับสามารถติดต่อสอบ ได้ที่Discord ใต้คลิปเลยนะครับผมโอเคยิงให้ดูเลยปึ้ง ปึ้งเยเคเอาเรื่องกันเนี่ยทุกคน โอเคเดี๋ยวผมขอจอดก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะรีรถก่อนนะครับผมนะโอเค โอเคนะครับก็ต่อไปนะครับผมยังเหลืออีกที่หนึ่งนะครับคือ เรือนะครับผมเรือนะครับสถานที่ เรือนะครับเขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกว่าเรือนั่นแหละทุกคน นี่ครับก็จะเป็นเรือแบบเร็วๆเลยตรงนี้ก็จะเป็นเรือยางนะครับผม เรือสะเทินน้ำสะเทินบกนะครับไม่ใช่ตรงนี้จะเป็นเรือสะเทินน้ำสะเทินบกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเรือยางนะครับผม ผู้ผิดก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะครับโอเค แล้วผมลงมาทำไมนี่ทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูแล้วกันนะครับเรือยางนะ เรือยางขึ้นได้ไหมอะ ยังไงต้องทำยังไงถึงจะขึ้นอ่ะอ๋อกดตรงนี้อย่างนี้เลย โอเคกด N start เลยทุกคนก็อย่าลืมดูน้ำมันนะครับผม น้ำมันตอนนี้ก็จะหมดเลยก็จะหมดแล้วนะครับโอเค ผมลงสตาร์ทเครื่องไว้นะทุกคนนะ ไม่ใช่ลำนี้ไม่ใช่ลำนี้ อะไรวะ โอเคมันดับแล้วนะครับโอเคต่อไปเรือยางนะผมเรือยางเดี๋ยวจะขึ้นเรือยางให้ดูขึ้นได้ไหมเนี่ยเรือยาง ต้องขึ้นมาบนนี้ก่อนนะครับผมโอเคเอากดผิดกดผิดเอา อุ้ย อะไรกันครับเนี่ย เรียบร้อยเลยนะครับเมื่อกี้กดผิดนะครับผมนะโอเค ผมมาแล้ว เดี๋ยวขึ้นเรือยางให้ดูเลยนะครับทุกคน ยังไงขึ้นได้ละ โอเคกด N ครับนะครับ ดีนะครับขับได้ปกติเลยนะครับผมใครที่อยากจะเป็นทหารก็ มาสอบได้ที่ห้องทหารเลยนะครับใน Discord นะครับผมนะ โอเคนะครับก็ เดี๋ยวผมขอจอดก่อนนะครับ โอเค ต่อไปเรือนะครับผมเรือแข่งนะครับเขาเรียกนะ เรือแข่งนะครับ เรือแบบโคตรแรงเลยนะครับเรือลำนี้นะ แรงมากเลยนะครับแต่น้ำมันจะหมดเร็วเลยนะครับผม ดูนะครับดูคนดู น้ำมันนะครับขับไม่ถึง10 วินะครับผม นี่ครับหมดเรียบร้อยนะครับ โอเค ก็นะครับวันนี้นะครับก็มารีวิวค่ายทหารคร่าวๆนะครับผมนะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง LASADONZX กันด้วยนะครับก็อย่าลืมมาเล่น GTA San เซิร์ฟ Morning City กันด้วยนะครับผมเป็นเซิร์ฟของผมเองนะครับโอเคนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมโอเคครับบ๊ายบายครับ